ชาวศรีราชารู้ได้ยังว่ามีอาหารเกาหลีอร่อยขนาดนี้ แล้วอยู่ในเซ็นทรัลศรีราชานี่เอง อร่อยแบบต้นตำรับเป๊ะๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่โคเรีย SURASANG อยู่ชั้น1เซ็นทรัลศรีราชา ให้อารมณ์เหมือนไปทานร้านอาหารเกาหลีจริงๆเปิดประเดิมด้วยเมนูแรกบิบิมบับข้าวยำเกาหลี เขาจะจัดเสิร์ฟมาเป็นเซตแบบนี้ ไม่รอช้าใส่ซอสคลุกเคล้าความอร่อยให้เข้ากัน ต่อไปจะเป็นเมนูซี่โครงหมูตุ๋นเกาหลี จะเสิร์ฟมาเป็นเซตซี่โครงหมูตุ๋นเปื่อยนุ่มเข้าเนื้อ และเมนูถัดไปหมูผัดซอสโคชูจัง หอมเผ็ดหวานสไตล์โคชูจัง จานนี้ชอบมากเอาไป 5 ดาว อาหารเกาหลีจะขาดหมูสามชั้นย่างไม่ได้ ที่นี่เขาเป็นเซตแบบย่างให้ สะดวกทานรสชาติดีทานข้าวกับกิมจิมากแนะนำให้สั่งคู่กับแกงกิมจิ รสชาติเข้มข้นกิมจิเปื่อยนุ่ม ส่วนตัวชอบเมนูนี้ค่ะแนะนำอีกเมนูแกงเต้าหู้อ่อนทะเล รสชาติดีเครื่องแน่น on top ด้วยไข่ข้างบนคือฟินมาก กินกับเต้าหู้อ่อนในซุปนะคือดีสุดๆ อาหารเกาหลีจะขาดคิมบับได้ยังไง คิมบับไส้แน่นต้องSURASANG ที่นี่เขามีพิซซ่าเกาหลีซีฟู้ดด้วยนะทุกคน ร้อนๆเสิร์ฟใหม่ทุกออเดอร์มันดีจริงๆ ใครที่จอดรถชั้น1นะคะ เดินเข้ามาทางกลางห้างเลยก็จะเจอร้านSURASANGเลย อาหารเกาหลีแนะนำที่นี่เลยค่ะ ปักหมุดไว้แล้วไปกัน